โอเค โอ้โห
ถ่ายหน้าแม่ด้วยดิ
ไม่เอาแต่ทุเรียนเพราะว่าคนมันชอบดูแค่ปอกทุเรียนเฉย
ยอดเลย โอ้โห น่ากิน ลองซูมเข้าไปดูเนื้อมันใกล้ๆครับ โอ้โห โอ้โห ซูมมาก่อน
ๆเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
โอ้ อุ้ยซูมดูเนื้อด้านในดิครับโอ้โห ปาด
ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว อุ้ยสุดยอดมาก
สุดพอแล้ว นั่นแหละ
โอเคก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับก็อยากให้ทำคลิปอะไรอีกคอมเมนต์ ก็อย่าลืม กดติดตามเพื่อมาเป็นครอบครัวหมูด้วยนะครับก็ไปละบ๊ายบาย